นั่นแสดงว่าเรากำลังตะโกนพร้อมกันหนึ่งคนสามคนห้าคนสิบคนเรากำลังตะโกนพร้อมกันค่ะแล้วเสียงของเรามันจะดังมากกว่าที่เราตะโกนคนเดียวเข้าใจหรือยัง ทุกคนคะคีย์นี้ครูได้มาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ปีแรกค่ะครูทำงานคนเดียวโคตรเหนื่อยนะคะโคตรเหนื่อยคิดคนเดียวทำคนเดียวตะโกนคนเดียวค่ะเพราะสร้างภาพอยู่คนเดียวว่าอุ้ยฉันขายดีฉันขายปังฉันขายได้ฉันมีทีมงานฉันส่งตรงนั้นฉันส่งตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอครูอะค่ะเฮ้ยตะโกนคนเดียวเหนื่อยเว้ย เริ่มที่จะหาคนมาร่วมตะโกนด้วยทุกคนแค่นั้นแหละ โอ้โหสายต่างประเทศมาสายสุขภาพมานู่นนี่ ทุกคนเห็นอะไรหรือยังนี่แหละที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าทำไม เออทำไมถึงแม้ว่าแบรนด์ไหนจะดังครูถึงไม่ได้แบบ ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามจะไปขายไม่ได้ว่ากันทุกคนครูไม่เคยว่าเพราะมันเป็นอิสระของคุณมันเป็นเงินของคุณมันเป็นทรัพย์ของคุณแล้วมันเป็นชีวิตของคุณ ครูไม่มีสิทธิ์ห้ามใครแต่แค่ครูหวังดีว่าวันนี้คุณรู้คีย์หรือยังอะทำไงคุณจะขายได้ ถ้าวันนี้คุณไม่มีมวลพลังงานรวมแน่นอนคุณขายแต่เสียงของคุณมันไม่ดัง นะคะ ทำไมเจ้าของแบรนด์นั้นดังมากปังมากขายดีมากโอ้โหยอดขายร้อยล้านยอดขายพันล้านภายในเวลาวันเดียวยอดขายร้อยล้านภายในเวลาวันเดียว ทุกคนเขาตะโกนกี่คนล่ะ เขาตะโกนกี่คน เขาตั้งน้อยขับบ้านขับเมืองครับคืออันนี้เราใช้ภาษาที่ให้คุณเข้าใจง่ายเฉยๆนะแต่จริงๆเขาไม่ได้ตะโกนขอตังค์หน่อยหรอกเขาตะโกนว่ารวยอย่างเงี้ยค่ะเออนะคะทุกคนคะ แล้วคุณอ่ะไปซื้อของมา อืมแบรนด์นี้ขายดีขายปังอ้ายดังมากเลยเจ้าของรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านเจ้าของสร้างโรงงานเจ้าของรวยมาก แล้วคุณก็ไปเปิดไปซื้อมา แต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณจะตะโกนยังไงอ่ะ คุณตะโกนอยู่คนเดียวอ่ะ เขาขายเป็นพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านภายในวันเดียว หมื่นล้านอะไรก็ตามแต่เพราะ คุณไม่รู้หรอกว่าตะโกนดังขนาดไหนเขาใช้อะไรตะโกนเขาใช้ไมโครโฟนใช้สื่อใช้ทุกสิ่งอย่าง แต่พอมาถึงคุณปุ๊บ ขอตังน้อยขอตังน้อยขอตังน้อยสินค้าวางท่วมหัวขอตังน้อยอยู่คนเดียว ทุกคนแล้วคุณไม่ออกมาขายไม่ออกมาไลฟ์ไม่ออกมาทำเขาสนใจไหมเขาไม่สนใจไม่มีใครสนใจหรอกค่ะทุกแบรนด์นั่นแหละ เพราะเขาถือว่าเขาตะโกนแล้วเหลือแค่คุณเวลาคุณรับมาคุณตะโกนหรือเปล่า คุณ คุณไม่ได้นั่งเทียนขายนะคะเจ้าแม่ออนไลน์ทั้งหลาย เออคุณซื้อสินค้ามาคุณต้องตะโกนอ่ะกูมีอ่ะสินค้ากูมีอ่ะเข้าใจไหม อันนี้เปิดมาก็ตะโกนอยู่นะครู ตะโกนคนเดียวอ่ะทุกคน คุณตะโกนคนเดียวอ่ะ นะคะ ฉันมีของนะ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  ไม่ได้เร้าใจ ไม่ได้รู้สึกว่าเออไม่ใช่แค่มึงมีกูก็เห็นเขามีกันทั่วโลก เออแล้วต้องทำไง หาคนสิคุณ ออกมาหาคนของเรา ครูมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ครูคิดนะทุกคนครูอ่ะโสน มาเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ